เทคนิคง่ายๆนะครับ เวลาคุยกับผู้สูงอายุนะครับ ดูก่อนว่าเขาหูตึงข้างไหน ถ้าตึงทั้งสองข้างตึงมากนะครับ ให้เผชิญหน้ากัน ให้เขาดูปากเวลาพูดเนาะ แล้วก็เลือกคำนะครับที่ง่ายขึ้น พูดช้า เสียงดัง ฟังชัดนะครับ ผู้สูงอายุเนี่ยจะเกิดภาวะหูตึงได้แน่นอนนะครับ แต่ว่าก็คือแต่ละคนเนี่ย จะเกิดเร็วเกิดช้าไม่เท่ากัน ถ้าเกิดมลพิษทางเสียงมาก เช่นทำงานอยู่ในอาชีพที่ได้รับเสียงดังมากก็จะเกิดไวจากมากกว่าคนอื่นนะครับ แล้วก็ลักษณะของภาวะหูตึงเนี่ยในผู้สูงวัยเนี่ยอาจจะเป็นฟังคำนะครับคำผิด ผิดความหมาย เราคุยอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ใช่เขาไม่ได้ยิน เขาฟังได้ยิน แต่เขาเข้าใจเป็นอีกคำหนึ่งแล้วเขาตอบเรามาอีกคำหนึ่ง อันนี้ก็คือเป็นภาวะหูตึงนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบเรียกไปแล้วไม่หันอย่างเงี้ยครับ มันเกิดได้เร็วกว่านั้น จากความเสื่อมของประสาทหูตามวัยก็ได้นะครับ อันนี้ก็ ก็จะเป็นลักษณะหนึ่ง มักจะเป็นทั้งสองข้างนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นเขาเรียก high pitch sound ก็คือเสียงเสียงที่ค่อนไปทางสูง ก็จะเริ่มไม่ได้ยินก่อน พวกนี้ก็คือจะมีปัญหาในการสื่อสาร อันนี้ก็เป็นลักษณะธรรมชาติเหมือนกัน ผู้สูงอายุกลุ่มนี้ก็จะไม่รู้ตัว คนที่จะรู้ตัวมากกว่าคือคนรอบข้างนะครับ แต่อีกสาเหตุอื่นๆเนี่ยที่ต้องหา เช่น เกิดหูตึงข้างเดียวแบบนี้นะครับ อันนี้จะไม่ใช่ตามวัยละนะครับ อาจจะเป็นโรค นะครับ เกี่ยวกับเส้นประสาทหูแต่ละข้าง เช่นมีเนื้องงเนื้องอกไปกดประสาทหูข้างใดข้างหนึ่ง อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ต้องมาหานะครับ ข้อลำบากอย่างหนึ่งคือผู้สูงอายุมักจะไม่คิดว่ามันเป็นเป็นปัญหา เราต้องสังเกตกันว่าคนรอบข้างในบ้านเราเราเป็นปัญหาไหมกับการสื่อสารกับผู้สูงอายุคนนั้น ถ้าเริ่มเป็นปัญหาเนี่ยเราก็ต้องเริ่มคุยกับผู้สูงอายุละ ว่าตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องการสื่อสารนะครับ อันที่สองคือการหาสาเหตุ บางครั้งบางสาเหตุแก้ได้ บางสาเหตุแก้ไม่ได้ บางสาเหตุเนี่ยมันต้องใช้เช่นเครื่องช่วยฟังต้องใช้วินัยความอดทนในการมาเข้ารับการรักษาพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยคือก่อนมาเราต้องเคลียร์กันก่อนว่าต้องมาโรงพยาบาลหลายครั้งนะ ต้องมาใส่ใส่เครื่องช่วยฟังนะ หลังใส่เครื่องช่วยฟังจะมีเสียงวิ่งวิ่งนะ ต้องอดทนเป็นปีๆนะ กว่าจะฟังชัดเนี่ยผู้สูงอายุยอมไหม นะครับ ถ้าผู้สูงอายุไม่ยอมเนี่ยบางครั้งมาก็อาจจะได้รู้สาเหตุครับ ได้รู้ว่าหูตึงจริง แต่ว่าปัญหาจะไม่รับการแก้ไข แต่อย่างไรก็ดีครับ ก็ยังแนะนำว่าถ้า การสื่อสารเริ่มมีปัญหาในครอบครัวนะครับ เรามาหากันก่อนว่าผู้สูงอายุหูตึงจริงหรือเปล่านะครับ เมื่อเราเข้าใจแล้วเราก็จะได้ไม่โกรธผู้สูงอายุนะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ เวลาคุยกับผู้สูงอายุนะครับ อันหนึ่งก็คือดูก่อนว่าเขา หูตึงข้างไหนมากข้างไหนน้อยนะครับ อันที่สองหรือว่าถ้าตึงทั้งสองข้างตึงมากนะครับ ให้เผชิญหน้ากัน ให้เขาดูปากเวลาพูดเนาะ แล้วก็จะช่วยได้ แล้วก็เลือกคำนะครับที่ง่ายขึ้น พูดช้า เสียงดัง ฟังชัดนะครับ แล้วก็มีการทวน ให้เขาทวนว่าเข้าใจไหม อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่จะช่วยให้ลดข้อผิดพลาดในการสื่อสารได้ เริ่มทำได้เลยนะครับ ไม่ว่าหูตึงจากจากสาเหตุไหน ก็สามารถทำวิธีในนี้ได้เลยครับ อันนี้ก็คืออยากจะแนะนำบุคคลทั่วไปด้วยว่า คือมลภาวะทางเสียงเนี่ยส่งผล ระยะยาวนะครับ ไม่เห็นผลวันนี้นะครับ จะเห็นผลใน ในวันหน้าก็คือเราก็จะหูตึงไวกับ บุคคลอื่นนะครับ อันถัดมาก็คือการประเมินนะครับสำคัญก็คือการทำความเข้าใจหนึ่งก็คือคนรอบข้างเข้าใจก่อนนะครับ ว่าภาวะหูตึงเป็นไงนะครับ ควรจะรับมือยังไง สาเหตุคืออะไรแก้ไขอย่างไรนะครับ ผู้สูงอายุนะครับ ต้องเข้าใจว่าเขาจะเป็นคนสุดท้ายครับที่ที่จะเข้าใจเรื่องนี้ว่าเขามีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นการอาศัยต้องอาศัยเวลาการคุยการปรับความเข้าใจนะครับ แล้วก็ความอดทนในการแก้ นะครับ